รู้สุราษฎร์ครับมารับเสื้อได้เลย บุกเลยเลยยาล่ากับตัวใจกับเชิญมาเต้นเลยกับเชิญเต้นเลย
ตอนนี้หลาย นก ที่24
ครับสวัสดีครับเพื่อนๆชาวนกกรงหัวจุกทุกท่านนะฮะวันนี้ผมพงษ์นนทบุรีและพี่กิตดำเนินนะฮะพาทุกท่านมายังสนามเทศบาลเกาะสมุยนะฮะวันนี้มีรายการแข่งขันกัน3รายการนะครับรายการแรกก็เป็นเสียงทองบัตร
ถ้าบางครั้งมีการประท้วงก็ประท้วงในขั้นนั้นเลยนะครับ
1,000 บาทรับ64นกกรรมการเดิน2รอบนะฮะอีกรายการหนึ่งเป็นดาวรุ่งดาวรุ่งเนี่ยบัตร 2,000 บาทรับ72นกกรรมการเดินรอบเดียวนะครับแล้วก็รายการปิดท้ายนะครับวันนี้เป็นรายการค่อนข้างใหญ่นิดหนึ่งก็คือ4ยก8ดอกบัตร 3,000 บาทนะฮะสนามบรรยากาศโดยรวมน่าแข่งมากครับที่นี่นะฮะก็ ดูจากการตอบรับเนี่ยค่อนข้างดีแล้วก็ตอนนี้บัตรไม่พอนะฮะเต็มทุกรายการนะครับ ยังไงเดี๋ยวรอชมการแข่งขันกันต่อไปนะฮะขอบคุณมากครับครับครับ
ที่24 ต
ครับสวัสดีครับเพื่อนๆชาวนกกรงหัวจุกทุกท่านนะฮะวันนี้ผมพงษ์นนทบุรีและพี่กิตดำเนินนะฮะพาทุกท่านมายังสนามเทศบาลเกาะสมุยนะฮะวันนี้มีรายการแข่งขันกัน3รายการนะครับรายการแรกก็เป็นเสียงทองบัตร 1,000 บาทรับ64นกกรรมการเดิน2รอบนะฮะอีกรายการหนึ่งเป็นดาวรุ่งดาวรุ่งเนี่ยบัตร 2,000 บาทรับ72นกกรรมการเดินรอบเดียวนะครับแล้วก็รายการปิดท้ายนะครับวันนี้เป็นรายการค่อนข้างใหญ่นิดหนึ่งก็คือ4ยก8ดอกบัตร 3,000 บาทนะฮะสนามบรรยากาศโดยรวมน่าแข่งมากครับที่นี่นะฮะก็ ดูจากการตอบรับเนี่ยค่อนข้างดีแล้วก็ตอนนี้บัตรไม่พอนะฮะเต็มทุกรายการนะครับ ยังไงเดี๋ยวรอชมการแข่งขันกันต่อไปนะฮะขอบคุณมากครับครับครับ <laughs>
ท่านเป็นที่บอกต่อต้องคะแนนนะครับ ตั้งตัวคือตัวที่18น้ำเที่ยงคือตัวที่14นะครับ ตั้งเป็นคือน้ำเงินบอกต่อต้อง ที่คือตัวที่1นะครับ5คะแนน ที่เติม ถ้าการกรรมการประธานนำใจเกินให้คะแนนเกินที่ ที่หนึ่งการจนาลิศ โต้น้ำทองน้ำเงินผู้ดาน้ำทองได้ใจ
ครับสวัสดีครับสวัสดีกันอีกรอบหนึ่งฮะวันนี้ผมอยู่กับพี่แดงพี่แดงนี้อยู่ชมรม สุราษฎร์หรือเปล่าพี่แดง
ครับอยู่ชมรมนกกรงหัวจุกสุราษฎร์ธานีครับ
ครับผมชื่อจริงนามสกุลจริงเลย
ผมชาติชายศรีช่วยครับรองประธานชมรมนกกรงหัวจุกสุราษฎร์ธานีครับ
ครับนี่ฮะรองประธานชมรมสุราษฎร์ธานีตัวจริงเสียงจริงนะครับพี่แดงครับผมพี่แดงครับวันนี้อยากถามพี่แดงนิดหนึ่งเรื่องเสียงทองที่เพิ่งผ่านไปเมื่อกี้นะฮะเพิ่งผ่านไปเมื่อกี้ก็64นก
ครับ ครับ
มี มีกรรมการทั้งหมด4คนเดิน2รอบ
ครับ
เท่ากับ8คน
ครับ
นะฮะมีร้องครบแค่16ตัวนกร้องบางๆยังติดรางวัล
ครับ
ผมเห็นแล้วรู้สึกว่าดีใจมากอยากให้พี่แดงพูดอะไรสักนิดหนึ่งเกี่ยวกับคนเล่นผู้เล่นในชมรมสุราษฎร์ก็แล้วแต่หรือว่าทางภาคใต้ของเราก็แล้วแต่
ครับ
นะฮะ
ครับ ผู้เล่นนกกรงหัวจุกนกเสียงนะฮะสุราษฎร์ก็ เล่นมารยาทดีฮะมารยาทดี
ยอดจริงๆยอดจริงๆ
ไม่บีบคะแนน ไม่ด่ากรรมการ แล้วก็กรรมการให้คะแนนเสร็จโหเสร็จก็โอเคครับจบ ฮะ
คือ มองตรงเลยนะฮะ ผมโคตรประทับใจเลยผู้เล่นที่เกาะสมุยวันนี้ มีโอกาสผมจะมาเยือนอีกหลายๆสนาม วันนี้เนี่ยนกผมเองนะฮะร้องมี44มี46ผมยังติดรางวัลที่9ซึ่ง ถ้าเป็นกรุงเทพนะผมไม่มีที่ยืนตั้งแต่46แรกแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมรู้สึกแฮปปี้มากๆแล้วก็ ทางใต้ทางภาคใต้เนี่ยเป็นต้นตำรับของนกเสียงทองจริงๆวันนี้ผมได้มาเยือนได้มายังถิ่นที่กำเนิด ทั้งตัวผมเองและนกเสียงทองเนี่ยรู้สึกดีใจมากครับพี่แดงแล้วก็อยากฝากเพราะว่าพี่แดงเป็นผู้มีอำนาจอยู่ในชมรมอยู่แล้วนะฮะ
ครับ ครับ
ฝากอะไรดีๆให้กับเพื่อน คนที่เล่นนกอยู่ทุกประเทศไม่ว่าคนที่เล่นเก่าแล้วหรือคนที่เพิ่งเล่นใหม่
ครับ ครับ
ให้คำแนะนำอะไรน้องๆสักนิดหนึ่งพี่ๆสักนิดหนึ่งนะฮะพี่แดง
ครับ
เชิญพี่แดงนิดหนึ่ง
คือ เล่นนกฮะเล่น มารยาทอันดับแรกมารยาทต้องมีก่อน
ครับ
แล้วก็คือเกมจบก็คือจบ
เคารพกรรมการ
ไม่ ต้องเคารพกรรมการฮะอย่าไปโวยวายอย่าไปนกเราร้องเท่าไหร่ก็ต้องได้เท่านั้นให้นกแข่งกับนกบนราวครับ
ให้เกียรติเขา ครับ
ถึงแล้วปัญหาทุกอย่างก็จะไม่เกิดก็เหมือนที่นี่ฮะดูฮะร้อง44ยังมีที่ยืนฮะ
ผมอยากให้เพื่อนๆทุกคนที่กรุงเทพนะฮะได้มาดูได้มาเห็น ว่าเขาเล่นกันยังไงเขาแข่งนกกันจริงๆ ไม่ใช่ว่าเปียบๆเอาคะแนนเปียบๆเอาคะแนนเลิกสักทีนะครับครับต้องขอบคุณพี่แดงมากๆขอบคุณพี่กิตมากๆครับ ขออนุญาตนำเพื่อนๆทุกคนนะฮะมาดูคะแนนเสียงทองกันในวันนี้นะฮะทั้งหมด64นกนะฮะเบอร์1ถึงเบอร์64วันนี้เนี่ยมีร้องครบกันจริงๆเห็นว่า16ตัวผมยังไม่ได้นับนะฮะ16ตัว64นกกรรมการ4คนเดิน2รอบเท่ากับ8กรรมการ 128 นก คะแนนที่ออกมานะฮะนี่คือตัวที่ได้ที่1นะฮะ48 48 48 หมด มีตัวเดียวแล้วผู้เล่นเนี่ยมีมารยาทดีมากนะฮะ ส่วนคะแนนที่ต่ำสุดนะฮะอันดับที่15ได้แก่เนี่ยฮะ นี่ฮะเบอร์49ไอ้นี่คือตัวที่ได้รางวัลสุดท้ายนะฮะ47 47 45 46 43 44 45โทษทีนะครับถ้าเป็นกรุงเทพนะฮะ แค่47คุณก็ไม่มีที่ยืนแล้วแต่นี่ที่นี่เกาะสมุยเขาเล่นกันด้วย ใจฮะเขาเล่นกันด้วยใจเขาแข่งนกกันจริงๆฮะสุดยอดจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมอยากให้สนามไหนก็แล้วแต่ในกรุงเทพหรือว่าทั่วๆไปนะฮะเล่นกันอย่างมีจิตสำนึก มีความสุขในการเล่น วันนี้ค่าสมัครก็ไม่ใช่ถูกนะฮะเงินรางวัลก็ไม่ใช่น้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยศักดิ์ศรีจริงๆที่เขาได้นะฮะ ได้จากนกล้วนๆเพื่อนๆดูไว้นะฮะสุดยอดจริงๆครับขอบคุณมากครับครับ
เอานกมาด้วยครับเครื่องทองเครื่องทอง1 ถึง 5 14 ตี3เบอร์7ตี4เบอร์15ตี5เบอร์5ตี6เบอร์20ตี11เบอร์45ตี12เบอร์18ตี13เบอร์64
ครับ ครับสวัสดีครับเพื่อนๆชาวนกกรงหัวจุกนะฮะวันนี้มาเจอกันอีกรอบหนึ่งครับวันนี้เรามาพบกับผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการที่สนามเทศบาล เกาะสมุยในวันนี้นะฮะท่านพันตำรวจเอกเทเวศปลื้มสุดเป็นผู้กำกับสภ.บ่อผุดนะฮะเป็น ผู้สนับสนุนหลักเรื่องถ้วยรางวัลภายในวันนี้นะฮะ กราบเรียนถามท่านนิดนึงว่ารู้สึกเป็นยังไงบ้างกับการแข่งขันภายในวันนี้อะไรเงี้ยนะครับ
ครับก็ทราบว่ามี ผู้สนับสนุนหลายๆรายครับที่ไม่ได้กล่าวในวันนี้นะครับ
ครับครับ
ส่วนในส่วนของผู้เข้าร่วมแข่งขันวันนี้ก็จากสภาพทั่วๆไปแล้ว เห็นว่ามีการสนุกนะมีการแข่งขันกันอย่างสนุก
เล่นกันเรียบร้อยมาก
เล่นกันเรียบร้อยแล้วก็เป็นไปตาม ระเบียบนะของชมรมนะ
ครับ ครับครับครับ
ที่ได้จัดขึ้นให้นะครับ
ครับครับ
แล้วก็เรื่องของการเดินทางมานะ
ครับครับ
ในพื้นที่ก็ตอนนี้ก็สะดวก ก็ขอกล่าวถึงว่าในพื้นที่สมุยก็มีมาตรการเรื่องของการ
ครับ
ดูแลนักท่องเที่ยวนะโดยเฉพาะช่วงของ
ครับผมครับ
การก่อเหตุเรื่องความมั่นคงเรื่องระเบิดก็ตั้งแต่มีเหตุระเบิดในท้องที่นี้แล้วก็
ครับ ครับ
ทาง สถานีตำรวจภูธรเกาะสมุยและสถานีตำรวจภูธรบ่อผุดทั้งสองนะก็ได้ร่วมกับหน่วยงาน
ครับ
ต่างๆนะไม่ว่าราชการเอกชนร่วมกันนะมีการสามารถสร้างความมั่นใจกับนักท่องเที่ยวที่สามารถเดินทางมาว่าได้รับความปลอดภัยอย่างแน่นอนครับ
ครับครับมาแล้วอุ่นกายสบายใจ
ครับ อุ่นใจครับผม
ครับครับ
ครับผม
ครับผมต้องขอบ
ในสุดครับ
ครับครับต้อง ขอ สอบถามท่านอีกนิดนึงเกี่ยวกับนกกรงหัวจุกในเกาะสมุยฮะเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้กับ การกระแสการเลี้ยงดูการดูแลของเจ้าหน้าที่อะไรประมาณนี้ฮะ
ครับครับก็ได้รับความ สนใจนะจาก คนเกาะสมุยนะครับได้นำมาเลี้ยงกันในส่วนของการดูแลความปลอดภัยก็ยังคงแนะนำให้เจ้าของมีการเก็บรักษาไว้ในที่ปลอดภัย
ครับครับ ครับ ครับ
นะฮะแล้วก็ถ้าเกิดในกรณีรถ นกจงตัวของผู้ใดหายก็ให้รีบแจ้งในทันทีนะครับ
ครับครับ
ทางตอนนี้ต้องพยายาม ตำหนิรูปพรรณ
ครับผม
ของนกแล้วก็มีการถ่ายภาพนะ
ครับ ครับ
แล้วก็ถ้าเป็นไปได้อยากให้บันทึกวิดีโอ
ครับ
ภาพของนกนะซึ่งจะสามารถ
ครับเป็นตำหนิรูปพรรณไว้
ไปครับเพราะว่า
ครับ
มันมีเคยมีการโต้แย้งกันนะครับ
ครับครับ
เราจะได้มีคณะกรรมการมาตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่
ครับผมครับผม
อให้ความเป็นธรรมแก่คู่กรณีทั้งผู้เสียหายและผู้ที่ คิดว่าบางครั้งเขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจจะลักแต่ว่า มีคนเอานกมาขายเขานะครับครับ
ครับครับครับ ครับผมครับต้องขอบคุณท่านผู้กำกับมากๆนะฮะสำหรับมุมมองของ เจ้าหน้าที่ตำรวจกับนกกรงหัวจุกบ้านเราในวันนี้นะฮะเราก็รู้สึกดีใจที่มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนนะฮะก็อย่างน้อยก็เป็นการที่เริ่มที่ดีการเริ่มต้นที่ดีนะฮะก็ เดี๋ยว คุยกับพี่สมเกียรตินิดนึงในฐานะผู้จัดวันนี้นะฮะจะได้กล่าวถึงท่านผู้กำกับณที่นี้ด้วยนะฮะครับเชิญครับพี่สมเกียรติครับ
ครับสวัสดีครับผมในนามผู้จัด ต้องขอขอบพระคุณ ท่านมากครับที่สนับสนุนถ้วยรางวัลนะครับและขอขอบพระคุณทางทีมงานทุกทีมงานเล่นนกกันแบบสุภาพมากเลยครับวันนี้ครับผมครับ
ครับให้บางกล่าวอะไรนิดนึงท้ายงาน
ครับ ในนามของคณะกรรมการตัดสินวันนี้นะครับ ก็รู้สึกว่า ผู้เล่นก็ให้ความร่วมมือนะครับ การตัดสินก็ดำเนินไปอย่างเรียบง่ายนะครับ ผู้คนน่ารักนะครับเกาะสมุยถ้าไม่แข่งนก จะมาเที่ยวก็ได้นะครับเป็นท่านผู้กำกับก็บอกแล้วว่ามันเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ น่าสนใจครับมีหลายจุด ที่น่าสนใจอย่างหินตาหินยายอะไรเดี๋ยวก็ เดี๋ยวให้พิธีกรแนะนำอีกทีนะครับ
นะขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับทุกท่านขอบคุณมากครับครับผม ครับโอเคครับพี่กิตครับผม